สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการยกเลิกการซ่อนโพสต์ใน Facebook กันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ซ่อนโพสต์โดยการเก็บเข้าคลังไว้ เราต้องการที่จะยกเลิกการซ่อนโพสต์ตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เข้ามาที่แอป Facebook ปกติแล้วถ้าเราจะซ่อนโพสต์โดยการเก็บไว้ในคลัง เราก็จะมาที่รูปโปรไฟล์ของเรา แล้วก็เลื่อนหาโพสต์ สมมุติว่าเป็นโพสต์นี้ก็จะมาที่จุดสามจุด การซ่อนโพสต์โดยที่เราเลือกย้ายไปที่คลัง ถ้าเรา refresh นะคะอ่าเราจะเห็นว่าโพสต์ตัวนี้หายไปแล้ว ส่วนวิธีการกู้คืนหรือว่ายกเลิกการซ่อน ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปนะคะ ในหน้าไทม์ไลน์นี้ แล้วก็มาที่จุดสามจุด เราจะเห็นคำว่าคลังให้เรามาเลือกคลังตรงนี้ค่ะ ก็ให้เรามาเลือกนะคะ ว่าเราต้องการที่จะยกเลิกโพสต์โพสต์ไหนหรือว่ารูปรูปไหน ก็ให้เรามาที่จุดสามจุด มาเลือกที่กู้คืนไปที่โปรไฟล์ค่ะ ระบบก็จะถามเราก่อนก็ให้เรามาเลือกที่กู้คืนนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆย้อนออกไปนะคะ กลับมาที่หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิม ให้เรา refresh หน้าโปรไฟล์ก่อน แล้วก็เลื่อนลงมาดูที่โพสต์ด้านล่างได้เลยค่ะ โพสต์ที่เราซ่อนก็กลับขึ้นมาได้แล้ว เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะยกเลิกการซ่อนโพสต์จากหน้าโปรไฟล์ของเราได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ